นี่คือจังหวะที่ขัดใจผมมาก อาหมัดควรส่งให้เซโก้ เมื่อผู้รักษาประตูเชลซีออกจากโซนควบคุมขนาดนั้น คุณต้องรู้ว่าใครจะทำประตูให้คุณ และหากมันเป็น 3-0 น่ะ ทุกอย่างจะจบทันทีเลยนะครับผม โอ้โห นี่คือคำพูดของดิมิทาเบอร์บาตอฟนะ ก็คือเป็นอดีตศูนย์หน้าตัวเก่งเลยอะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมว่าจังหวะหนึ่งที่อาหมัด ดิยัลโล่เนี่ยคือแบบแย่งบอลจากการ ทำเขาเรียกว่าที่จะแบบ บิวอัพขึ้นมาของเชลซีได้ แล้วก็ไม่ยอมส่งเชสโก้นะ ไปเปิดอะไรก็ไม่รู้ โอ้โห เห็นแล้วก็น่าหงุดหงิดนะครับ ผมเชื่อว่าแฟนผีหลายๆคนจังหวะเนี้ย โอ้โหหงุดหงิดแบบสุดๆแล้วรู้โดมทั้งตัวผมเองด้วยนะ นะ อันนี้ก็คือเบอร์บาตอฟก็ตำหนิออกสื่อไปเลยนะครับผม โอ้โห แต่บอกเลยนะ วันนี้อาหมัดนะ จังหวะมึงเล่นง่ายๆ ไม่ได้ มึงต้องมีแบบยึกจักยึกยึกนิดนึงแล้วค่อยส่ง ยึกนิดนึงแล้วค่อยอะไรของมึง มึงเล่นธรรมดาก็ได้ และไอ้ลูกที่จังแบบจะตีลังกาไขว้ขายิงอ่ะ พอเถอะ ขอเถอะ พอเถอะ เล่นง่ายๆตามสเต็ปพอ เล่นง่ายๆตามสเต็ปพอ ไม่ต้องมากึกมากักมาอะไรก็ไม่รู้นะ ดีที่มันชนะได้ ลองเสมอหรือแพ้ดิ อาหมัดมึงเละบอกเลยว่ายับ <laughs> อ้าว คิดเห็นยังไงบ้าง ลองคอมเมนต์บอกมาหน่อยครับ